วันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องฝาย ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยช่วยกันคิดประเด็นเกี่ยวกับฝายที่เราได้ไปเรียนรู้มาเนาะว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับฝาย ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ในการเขียนแมปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะออกมา present
วิธีการเรียนการสอนโดยกำหนดหัวข้อขึ้นมาหนึ่งเรื่อง แล้วให้นักเรียนได้ทดลองคิด วิเคราะห์ด้วยตัวเอง โดยใช้ Mind Map เป็นเครื่องมือ ถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ตามทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ด้วยปัญญา หรือ Constructionism วิธีการเรียนรู้แบบนี้ทำให้นักเรียนที่โรงเรียนบ้านสามขาจังหวัดลำปาง ได้รู้จักคิด มีมุมมองที่หลากหลาย ทั้งยังสามารถนำวิธีคิดและการเรียนรู้แบบนี้นำไปใช้ได้ในทุกๆเรื่อง ว่าแต่เรื่องฝายซึ่งเป็นโจทย์ในวันนี้ เด็กๆเหล่านี้จะมีมุมมองยังไง เราไปฟังกันดูครับ
ได้รู้วิธีการทำฝาย ได้รู้วิธีการอนุรักษ์ฝาย ได้รู้เกี่ยวกับความเชื่อค่ะ ความเชื่อบ่อยา ช่วยรักษาคนป่วย พ่อขุนน้ำ ปกปักรักษาน้ำค่ะ
อาหารจาก ป่า ต้มปลาแกงเห็ด ยำไก่ป่าครับ
ประโยชน์ของฝาย ช่วยกักเก็บตะกอน ช่วยชะลอน้ำ ทำให้หน้าดินไม่พังทลาย ช่วยทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ มีน้ำใช้ตลอดปีค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่เรื่องฝายอย่างเดียว น้องๆที่นี่จะมีมุมมองได้หลากหลายขนาดนี้ ทีนี้เราลองไปฟังมุมมองของหนุ่มไม้พระเอกของเรากันบ้างครับ
ประโยชน์ของมันก็คือช่วยชะลอน้ำเนาะใช่ไหม ช่วยกักเก็บตะกอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วย กักเก็บน้ำไว้ให้เอาไป ทำการเกษตรได้นะครับผมมีเรื่องของสมุนไพรนะฮะ แล้วก็สมุนไพรก็จะโยงต่อไปว่าเรามีอาหารให้กินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะก็ช่วยๆกันคิดส่วนใหญ่กลุ่มผมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเน้นลงสีครับผม
การเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อเปลี่ยนจากการท่องจำให้พวกเขาได้รู้จักวิธีคิด โดยให้โรงเรียนมีอิสระในการกำหนดวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสม สอดคล้องกับร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ หนึ่งในกลไกการปฏิรูปด้านการศึกษาของประเทศ
แล้วเดี๋ยวผมจะได้ไปดูกับนักเรียนทุกคนใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วน้องๆอยากไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม อยากไปใช่ไหม เมื่อกี้บอกว่า อะไรนะมันไกลมากเหรอ
อันนี้ฝายอะไรนะ
ฝายธรรมชาติ
เนาะเราใช้พวก
ไม้ที่
ไม้ไม้ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วครับ
ก้อนหิน
ไปเลยค่ะไปแล้วค่ะ ไปถึงจะโดนรถตก
มาจะหลงไหม อันนี้ เขาทำอะไรกันนะครับ
กำลังแหย่มดแดงครับ
แหย่มดแดง แหย่ทำไมอะครับไม่คือแหย่ให้มันทำลายรังมันหรือยังไงหรือทำอะไรฮะ
ตัวนี้
คุณลุงทำโอ้ยอ๋อ แหย่เอาไข่มัน
เอาไข่มันครับ
เอาไปทำยำนี่
เอาไปทำกินแล้วก็ขายด้วย
ขายด้วย
ครับ
เอาแล้วเก็บขายแบบนี้มันได้เหรอฮะ
ได้
เก็บได้
เก็บได้ก็สอยเอาเพราะว่ามดแดงเนี่ย เราไม่ได้ฆ่าไอ้ตัวแม่มันเนาะ
แล้วคืออย่างนี้ถือว่าเป็นการเก็บของป่าไหม
เก็บของป่าขาย
เอาแล้วมันไม่ผิดกฎหมายอะครับ
กฎหมายผมไม่รู้นะแต่ผมว่ามันไม่ผิดกฎชาวบ้าน
คือหมายอ๋อคือที่นี่เขาเก็บของป่ากันอย่างนี้แล้วก็เหมือนว่า ใช้กินอยู่อาหารอยู่กับป่าอย่างนี้เหรอฮะ
ป่าเนี่ยที่เราทำป่ากันอยู่เนี่ยมันถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เก็บมากินก็ได้ ขายก็ได้ นะครับ
แล้วนี่นอกจากไข่มดแดงมีอะไรให้เก็บอีกไหมฮะ ผมเริ่มหิวข้าวแล้ว
ก็มันถ้าไข่มดแดงเนาะอีกหน่อยก็จะมีผักหวานป่า
ผักหวานป่า
ผักหวานป่านี่ก็คือ เราก็ทำเป็นเศรษฐกิจได้อย่างดีเลย
เรียกได้ว่าป่าสำหรับคนที่นี่ก็เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ อยากจะทานอะไรก็เดินเข้าไปเลือกหา นอกจากไข่มดแดงที่หนุ่มไม้ของเรากำลังทดลองแหย่อยู่นี้ ก็ยังมีทั้งเห็ด มีหน่อไม้ และก็มีผักอีกมากมาย ปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ว่าแต่จะได้กินไหมครับเนี่ย
คือยังไงแล้วเราต้องทำอย่างกระทุ้งมันเหรอโห <laughs> นี่คือมันเล็งยากนะครับเพราะว่าไม้มันก็หนักอะครับมันไม่ได้ทำง่ายๆนะไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนนะแล้วไหนจะแบบโดนมดกัดอีก ผมจะได้สักไข่สักใบไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ผมว่าไม่น่าได้แล้วล่ะให้ป้าเขาทำดีกว่า <laughs>
กว่าป่าชุมชนจะมีอย่างทุกวันนี้ได้นะครับ ป่าที่นี่เคยแห้งแล้งมาก่อน ชุมชนไม่สามารถจะใช้ประโยชน์ได้ แต่ทว่าในเวลาไม่กี่ปีเท่านั้น ก็ได้กลับกลายเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยคุณลุงบุญส่งก็เล่าให้ฟังนะครับว่าหัวใจสำคัญก็คือฝาย เป้าหมายที่พี่ไม้และน้องๆกำลังตามหากันอยู่เนี่ยแหละครับ เดินเข้ามาไม่นานนะครับ สิ่งแรกที่หนุ่มไม้สัมผัสได้ก็คือความชุ่มชื้นของป่า ดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าที่นี่เมื่อก่อนจะแห้งแล้ง ไม่ได้มีน้ำมากอย่างที่เราเห็น ก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่าแค่มีฝายจะช่วยให้มีน้ำมีป่าที่สมบูรณ์แบบนี้ได้ยังไง
แล้วเมื่อก่อนนี้มันมีน้ำขนาดนี้เหรอครับ หรือว่าแห้งแล้งเลย
เมื่อก่อนที่ตอนที่มาปี45 44 45เนี่ยมันหายหมดเลยครับ
หายหมดเลย
หายหมดเลย
ทำไมอะครับ คือหมายถึงว่า เพราะว่าคือมันไม่มีอะไรกักเก็บน้ำหรือยังไง
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันพอดีเราได้ไปเรียนรู้เด็กๆไปเรียนรู้ที่ห้วยหงไค ตามแนวพระราชบิดของบาทเจ้าอยู่หัวเนาะก็เอาลองมาเด็กลองมาทำที่นี่
แล้วไอ้ฝายสามประเภทที่ลุงบอกนี่มันแต่ละอันมันต่างกันยังไงประโยชน์ของมันหรือว่า ใช้งานยังไงครับ
ครับ ฝายนี่ตัวที่หนึ่งเนาะที่ว่าฝายชะลอน้ำที่อยู่ตามร่องสันเขา
ครับฝายแมวเนาะที่มาทำตอนแรกเลย
ฝายแมวนั่นแหละ คือมันจะต้องการให้มันชะลอน้ำ
ครับ
ใช่ไหมครับต้องชะลอน้ำฝายเราฝายที่อยู่ข้างบนมันเป็นหมื่นหมื่นฝาย นะครับ แล้วก็ลงมาหาตัวนี้ถ้าเราไม่กักเราไม่ทดมันไว้มันก็จะไป อยู่ที่อ่างอตกรไป
อืม ก็คือ
เราก็เลยทำฝายตัวนี้
อ๋อ แล้วอันสุดท้ายอะครับ
อันสุดท้ายก็คืออ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำก็คือให้ชะลอเพื่อไปเก็บไว้ตรงนั้น
อ่างเก็บน้ำ ใช่ประโยชน์เนาะถามถึงประโยชน์ว่าเราทำเราได้อะไรที่แรกเราก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไร แต่ ผมว่านะอันแรกนะมันได้คนก่อน
อืม
นะได้คนก่อนแล้วมันก็ได้ผลประโยชน์คือน้ำกลับมาพอเราทำฝายได้สัก
อ๋อ
4-5 ปีน้ำก็กลับมา ไหลให้เราเห็นชาวบ้านก็เข้าใจว่าอ๋อ มันจริงซะด้วยก็เลยเริ่มทำกันมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
น้ำนอกจากจะช่วยให้ป่าชุมชนฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ให้คนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์แล้ว คุณลุงบุญส่งยังเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อมีน้ำก็มีชีวิต โดยเฉพาะวิถีชีวิตในการทำการเกษตรของผู้คนที่นี่ ซึ่งได้น้ำจากป่าไปช่วยหล่อเลี้ยง เมื่อประกอบกับการทำเกษตรแบบอินทรีย์ทำเพื่อกิน ส่วนที่เหลือจากการกินก็นำมาแจกจ่ายและขาย เป็นรายได้เลี้ยงปากท้อง
คือ happy มากอยู่ที่นี่คืออาหารการกินก็มีพร้อมชีวิตก็ดีนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างดีนี่คือการเกษตรกรรมอะไรก็ <laughs> พร้อมหมดคือมันไม่เคยมีปัญหาเลยเหรอครับตอนแรกเป็นหนี้ ด้วยใช่ไหม
ครับ
คือ
ชาวบ้านที่นี่ส่วนมากของประเทศไทยโดยซ้ำไปนะฮะ
ตอนนั้น ฮะ
ก็คือเป็นหนี้
ครับผม
ที่ชาวบ้านเรา <coughs> ใช้บริโภคนิยมโดยการที่ไปกู้เงินมาแล้วไปซื้อของ โดยเงินตรงนั้นไม่ได้ต่อยอดในเรื่องของการทำอาชีพการเกษตรมันทำให้เกิดมีหนี้สินขึ้นในชุมชนเพราะนั้นในเมื่อมันเกิดวิกฤตอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผู้นำก็ต้องลุกขึ้นมา
อืม อืม
อย่างผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านต้องช่วยกันเอาระดมปัญหาว่าปัญหาอย่างนี้มันแก้ไขระดับไหนที่มันได้ง่ายที่สุด อย่างธนาคารเนี่ยเราไปเช็คจากธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ย มันมีอยู่10 ล้าน
อืม
10 ล้านเนี่ยถามว่าตีดอกเบี้ยร้อยละ 8ต่อปี ปีหนึ่งก็ต้อง เท่าไหร่ครับ ล้านหนึ่งก็ 80,000
แปดแปดแปดหมื่น
80,000 10 ล้าน8 แสน
อืม
เราจะต้องเอาเงินจาก ผลผลิต ในบ้านของเรานี่ขายเพื่อจะไปใช้ดอกเบี้ย
ซึ่งมันไม่พอใช่ไหมครับ
มันไม่คุ้มมันไม่พอเลยซ้ำไปเพราะนั้น จะทำยังไงให้มันอยู่ได้ให้ชุมชนอยู่ได้ก็ร่วมกันคิดเรื่องของการแก้ไขระดับของการเงินก็คือกลุ่มออมทรัพย์
อืมคือที่ชุมชนนี้ก็จะมีเหมือนเป็นธนาคารของชุมชนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ เงินตรงนั้นก็สามารถเอามาแก้ไขปัญหาได้ระดับหนึ่ง ในหมู่บ้านไม่ได้หมดไป18 ล้านทีเดียว
อืม
ในขณะนี้เองเนี่ยเงินตัวนี้ที่เรา เอามาเอาเงินมาออมรวมกันเนี่ยได้ทั้งหมด21 ล้าน
อ๋อ21ล้านแล้วจากที่เคยเป็นหนี้เป็น18 ล้าน
18 ล้าน
วันนี้มีเงินเก็บรวมของทั้งชุมชน21ล้าน
ครับ
โอ้โห
นี่ 21 ล้านเนี่ยเราไปทำอะไรบ้างครับเราไปไถ่สถาบันคลังเงินข้างนอก ใครที่พร้อมที่จะออกจากหนี้สมมติว่าอย่างผมเนี่ยมีหนี้100,000มีเลข200,000เนี่ยผมก็ไปบอกกลุ่มออมทรัพย์ว่าผมอยากจะไถ่ถอนหนี้จากทั้งหมดมาไว้ที่เดียว
อ
โดยืใช้ให้ระยะเวลา10
ม
ปี
อืม
นะครับมันก็สามารถ ผ่อนหนักเป็นเบาและค่อยๆชาวบ้านก็ใช้เป็นเดือน10 ปีมันก็หมดครับหลายๆคนที่มันหมดไปตรงนี้ก็หลายคนอยู่เพราะนั้นสถาบันการเงินภายในชุมชนนี่สำคัญนอกจากนั้นยังจัดสวัสดิการให้คนในชุมชน
อืม
นะครับคนในชุมชนที่นี่ที่บ้านสามขาเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลเราจ่ายให้คืน 550ไม่เกิน 20 คืนต่อปีต่อคนซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะทำให้ชาวบ้านได้รู้เห็นคุณค่าได้เห็นศักยภาพตัวเอง
โอ้ อืมเป็นการฝึกการออมไปด้วย
กันออมไปด้วย
ฝึกการใช้เงินอืม
แทนที่เราจะมีแต่หนี้แต่เรายังมีเงินออม
อืม
มันก็เกิดความภาคภูมิใจในชุมชน เพราะว่าจากที่ปัญหาหนี้สินตอนนั้นป่าเราก็ไม่อุดมสมบูรณ์น้ำเราก็ไม่มี
อืม
แต่พอเราวิจัยเรื่องหนี้สินปั๊บเนี่ย เราก็ไปเอาแนวทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ห้วยหองไคมาปรับ คือน้ำมาปั๊บเนี่ยอย่างแรกก็คือ ข้าว
อาหารมี
ข้าวที่บ้านสามขาถ้าเราไม่มีน้ำผืนนี้น้ำลำห้วยนี้ไปทำข้าวสามารถปลูกข้าวได้นะบ้านสามขากินข้าวปีละ2
ครับ
ล้าน
โห นี่คือนั่งคำนวณนั่งวิจัยด้วยว่าเราใช้ค่าใช้จ่ายเก็บข้อมูลถึงขนาดนี้เลย
เราเก็บข้อมูล ครับ น้ำนี่ประมาณ 400,000 300,000 แล้วน้ำประปาที่เนี่ยที่ไหนก็
อ่า
อิจฉาบ้านสามขาน้ำประปาที่บ้านสามขาเนี่ย ปีละ60 บาท
<laughs>
นะครับกี่ก๊อกก็แล้วแต่ปีละ60 บาท
เพราะว่าเรามีจากพรุ่งนี้จากที่เราทำไว้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ผมไปถามคนในเมืองเขาเก็บเดือนหนึ่ง200-300 บาทน้ำประปาเพราะนั้นถามว่า
อืม
ในเมื่อมันเรามีต้นทุนธรรมชาติน้ำมาทำการเกษตรน้ำมาทำน้ำประปา ไปทำน้ำดื่มไปทำอะไรได้เยอะแยะ
อืม
จากเราเคยซื้อน้ำใช้เคยซื้อเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มีน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะข้าว สมัยก่อนเนี่ยเราไม่พอกินเราต้องซื้อเพราะน้ำเราไม่พอแต่วันนี้เราขายข้าว
เราคือหมายถึงว่ามีพอมีน้ำก็ปลูกข้าวก็เก็บไว้กินเองในชุมชนพอเหลือก็เอาไปขายก็สร้างรายได้ต่อไปอีก
ครับ ที่ ขายใช่ใช่ใช่อันนี้คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าชาวบ้านลุกขึ้นมาจากการตัวเอง
อืม
แต่อาศัยภาครัฐเป็นเขาเรียกว่าอะไรภาครัฐต้องคอยสนับสนุน
อ
เป็นหืน่วยงานที่สนับสนุนชุมชนไหนก็แล้วแต่ถ้าลุกขึ้นมาสู้
ม
นะครับแล้วมีพี่เลี้ยงที่คอยสนับสนุนมันสามารถอยู่ได้
ก็คือสิ่งที่สร้างมาทั้งหมดนี้ก็คือจะทำให้ชุมชนเนี่ยมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็เติบโตต่อไปได้ใช่ไหมฮะ
ครับเราจะเห็นว่า generation หลังเนี่ย
ครับ
กำลังเล่นน้ำเนี่ยเราปลูกฝังลงไป
<laughs> ครับผม
ปลูกฝังให้เขาคิดเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้เขาดูกับวิถีเราพาเขาไปกินไปอยู่มาให้เขามาเรียนรู้เรื่องวิถีชุมชน
มันก็จะสืบทอดต่อไป
อย่างน้อยในสมองของเขาเนี่ยเขาจะได้คิดสิ่งนี้สิ่งที่เราบอกเราว่าเราสอนลงไปเนี่ย
ว่าบ้านเกิดของเราเนี่ยก็มีสิ่งดีๆที่ทำให้เราอยู่ได้อยู่แล้วเนาะไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย
ครับ ถ้าเราขาดฐานทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างนี้ถ้าเราขาดปั๊บเนี่ยเขาลำบากแน่
อืม
เพราะนั้นทำยังไงจะต้องให้คนรุ่นหลังลุกขึ้นมาสู้ นะครับลุก
แล้วก็รักษาไว้เนาะ
รักษาไว้ซึ่งเหมือนที่เราเคยรักษาไว้ แล้วมันก็จะไม่เดือดร้อนมันก็จะถูกนำไปสู่ความยั่งยืนความอยู่เด่นเป็นสุข ของชุมชนของชาวบ้านที่นี่
ความเข้มแข็งของชุมชนบ้านสามขาที่สามารถพลิกฟื้นผืนป่าซึ่งเคยแห้งแล้ง เคยเจ็บป่วยจากการใช้สารเคมี เคยเป็นหนี้สินนับ10 ล้านบาท จนปัจจุบันมีป่าที่สมบูรณ์ มีน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต มีรายได้เลี้ยงปากท้อง และได้ถ่ายทอดองค์ความรู้วิธีคิด และจิตสำนึกให้กับคนรุ่นหลัง ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ที่สอดประสานกันระหว่างชุมชนและโรงเรียนเพื่อให้ความสำเร็จที่เห็นในวันนี้สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างยั่งยืน
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา สร้างไทยไปด้วยกัน แล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจ